วันนี้ครูจะมาให้เคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆนะคะ1ข้อที่วิเศษที่สุดเลยนะคะ ใครอยากรวยทำตามนี้นะคะ วันนี้เอาไปคนละเข็มก็พอเนาะ คนละเข็มเข็มนี้เข็มเดียวเนี่ย โดนใจแล้วก็ทำให้คุณน่ะไม่ลืมเป้าหมายนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูแองจี้หน่อยนะคะ อุ้ย โทษค่ะสะเทือนเลยสะเทือนวงการเลย ครูแองจี้นะคะ วันนี้จะมาให้วัคซีนเข็มที่1เผื่อทุกคนลืมว่าคุณเป็นใคร ในการที่ตอนนี้ คุณกำลังจะถอดใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะทุกคน กฎข้อแรกสำคัญมากเลยนะคะ เราจะไม่ล้มเลิกตราบใดที่เรายังทำงานชิ้นนั้นยังไม่สำเร็จค่ะทุกคน และเราจะไม่ล้มเลิกถ้างานชิ้นนั้นเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราต้องการ1ล้านบาท10ล้านบาท หรืออีก3ปีมี10ล้านบาท ถ้าเรายังไม่ได้เงินก้อนนั้นเราจะไม่ล้มเลิกเด็ดขาดค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทุกๆคนคนส่วนใหญ่ 99% ครูตีว่าคนที่พลาดดีกว่าคนที่สำเร็จวันนี้ครูบอกแล้วว่าเขาต้องอยู่ในพลังงานโฟที่ดีนะคะการที่มีพลังงานโฟที่ดีเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยพุ่งทะยานแล้วก็สำเร็จได้ แต่คนที่ไม่สำเร็จเนี่ยจะให้นิยามกับตัวเองในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองคิดก็คือมันเป็นความล้มเหลวนะคะทุกคนความล้มเหลวไปอยู่แล้วกับคนที่มีความคิดลบหรือความคิดว่าทุกอย่างมันยาก ฉันต้องพยายามทำสิ่งนี้ให้ได้ถ้าคุณใช้ความพยายามมันจะเป็นการขับไล่เงินทองของคุณและเป็นการขับไล่ความสำเร็จทุกๆงานของคุณเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะทุกคนโทนี่โรบินนะได้กล่าวไว้นะคะว่า มันมีคอร์สการตลาด อันนึงนะคะที่ยอดเยี่ยมมากนะคะแห่งปีนะ <coughs> ก็คือ โทนี่โรบินบอกว่าการที่เราเนี่ยมี self นะคะ sabotage system นะคะทุกคนอาจจะแปลกหูและแปลกใหม่สำหรับทุกคนนะ self sabotage system คืออะไรคะคือมันเป็นระบบทำลายล้าง ทำลายล้างทุกอย่างทำลายระบบ ของตัวเองนะคะก็คือว่าเรายังไม่ทันถึงเป้าหมายซะเลยในการที่เราตั้งเป้าหมายอะไรออกไปเรายังไม่ทันได้ถึงเลยแต่ระบบตัวนี้ Self Sabotage System คือระบบทำลายล้างตัวเองนั่นเองนะคะ เป็นระบบที่ทำลายล้างทุกอย่างทำลายล้างตัวเองทำลายล้างระบบนะคะ คนทุกคนนะคะชอบทิ้งเป้าหมายกลางคัน หรือการทำงานอะไรสักอย่างที่ยังไม่สำเร็จนะคะ เราก็จะทิ้งไปแล้วเพราะว่าเราคิดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไม่ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไม่จริง มันยากเกินไปสำหรับฉันนะคะ ให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ ให้คุณนึกไว้ตลอดนะคะว่าทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายการเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ ที่คุณอยากเป็นที่คุณอยากได้นะคะ ถ้าวันนี้มันยังไม่ถึงเส้นชัยนะคะ ถ้าวันนี้มันยังไม่ถึงเป้าหมายปลายทางอย่างที่คุณอยากได้แล้วก็นะคะ ครูจะบอกกับทุกคนนะคะว่า คุณ อย่าเพิ่งทำลายตัวเอง คุณอย่าเพิ่งล้มเลิกกลางทาง เพียงเพราะคุณยังไม่เห็นมัน แต่ถ้าคุณให้เวลามันและทำอย่างต่อเนื่อง ตราบใดถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ คุณอย่าเพิ่งล้มเลิกค่ะ ครูบอกได้เลยนะคะ คนสำเร็จจะไม่ล้มเลิกอะไรง่ายๆค่ะ คนสำเร็จจะไม่รอ คนรอจะไม่สำเร็จ คุณยังไม่ได้รับเงินก้อนนั้นนะคะ คุณอย่าเพิ่งล้มเลิกค่ะ และคุณถ้ายังไม่ได้รับเงินจำนวนนั้นนะคะ คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะ นะคะ ครูแองจี้อยากให้ทุกคนนำสูตรการเงินตรงนี้นะคะ ไปปรับใช้ให้การเงินดีขึ้นทุกคนทุกคนนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นคลิปครูนะคะ เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดติดตามไว้นะ เพราะว่าครูแองจี้จะมีสาระที่เกี่ยวกับธุรกิจในทุกๆวันนะคะทำให้ครบเลยนะ กดใจ คอมเมนต์ แชร์ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจนะคะ ครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์ หรือว่าครูแองจี้ Top Secret Branding นะคะ ใน YouTube นะคะก็คือ Angie TV ค่ะ วันนี้ครูแองจี้ไปก่อนนะคะ ไปปรับใช้กันนะคะ รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ